หัวหน้ากองยุทธการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ในฐานะฝ่ายแผนและโครงการ ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลการแข่งกีฬาสุรนารี เพื่อปลูกฝังความมีน้ำใจนักกีฬาให้กับเยาวชน และเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แข่งขันกีฬาฟุตซอล จะจัดแข่งขันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤศจิกายน วันที่ หก และ เจ็ด
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกกรวด กำนันตำบลหนองระเวียนนะครับ แล้วก็คณะกรรมการจัดการที่เข้ามาร่วม การแข่งขันในวันนี้นะครับ ครับผมพันเอกสมโชคจันทาศรีนะครับรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่เอ็ดตัวท่านเองนะติดภารกิจนะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็วันนี้นะครับถือว่าเป็นเป็นโอกาสอันดี จากที่ นะครับในหารยุทธการการฝึกนะครับมณฑลที่ได้กล่าวรายงานก็
จัดขึ้นในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา และมีพิธีปิดมีการมอบรางวัลได้แก่ถ้วยรางวัล เหรียญรางวัล ประกาศนียบัตร และเงินของขวัญให้กับผู้ร่วมการแข่งขันสีมา เทศบาลนครนครราชสีมา เทศบาลหนองไผ่ล้อม เทศบาลโคกกรวด กองพันฐานราบนารีครับ ครั้งที่หนึ่ง พร้อมทั้งรับชมการแข่งขันฟุตบอลฟุตซอลภายหลังจากพิธีเปิด ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ยุคที่โชคดีนะครับ ผมจำได้จำความได้เลยสมัยเด็กๆเนี่ย สามารถเฉพาะตัวนะครับ มีความสามัคคีมีการทำงานเป็นทีมมีการวางแผนนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะ
กล้องหลังครับจับหมูครับจับหมูครับ จับหมูให้เฉยครับจับหมูครับจับหมูครับ มีมีมีกล้องด้านหลังนะครับ อ่าพี่พี่น้องๆครับด้านด้านหน้าที่จะถ่ายรูปอยู่ครับ จับหมูครับให้สัญญาณนะครับจับหมูครับ ส่งชูนิ้วนิ้วหัวแม่มือเลย ครับแล้วครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เสียงปรบมือเป็นแรงใจให้กับน้องๆลูกๆหลานทั้งสองทีมครับ จับมือทักทายกันนะครับเพื่อ กีฬาจะต้องมาในรูปนี้ตลอดนะครับ จะก้าวไปต่อกัน ถึงทีมชาติได้หรือไม่นะครับ เกียร์กำลังให้ผู้เล่นของหนองขามหนองขามติดติดติดเอพีเอพีเอพีไปไปไม่ได้ติดหนองขามหนองขามต้องมา รุ่นจิ๋วรุ่นรุ่นนี้รุ่นจิ๋ว ยังติด เอพีไป ลุงลุงมองหาเพื่อนโยนกรรมการติด อยู่ที่เพชรหนองขามเอาถูกยก เกือบแล้ว มาอยู่ที่จับเปียจับเปีย ไหลต่อมาติด เอฟพีบอยไหลมาก็ติด ลุดลุดลุด มาอยู่ที่เพชรหนองขามหมายเลขสี่บอลบอลติดสิบแปดสิบแปดสิบแปดไหลสั้นเกินไป มอง หลุดไหมมาถึงผู้รักษาประตูตรงนี้ มองมองบอกให้เพื่อนมารับบอลหน่อย เอาถูกชกไปแล้วโอ้ยโดนลงโทษไปแล้ว เพชรหนองขามขึ้นนำประตูต่อศูนย์